พี่น้องมารออยู่ที่นั่นนาครับ เขตเขาเดิน 2 1 2 3
ครับผม
เรียงตามอายุเลย อันนี้ก็เขต พี่แก้วเป็นคนพังงาครับก็เลยชวนมาด้วยฮะ เขตอะไรอ่ะ เขต
เรียนจังหวัดภูเก็ตครับเรียน
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ว่าไงพี่ดู โอเค ยาว โทษทีนะยาวไปนู่นเลยยาวไปตั้งนู่นเลยยาวไปตั้งนู่นเลย
เดี๋ยวมาถึงค่ะ
เดี๋ยวว่าครับเริ่มถอยนะครับเริ่มถอยเลยครับเริ่มถอยเลย ไปตลาดก่อนไปตลาดก่อนให้จบก่อนเดี๋ยวขากลับมา
ผมมองกล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ครับพร้อมครับ1 2 3ครับ ครับ
นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่ขอบพระคุณมาก VIP ถนนถลางครับท่านนายกสมใจสุวรรณ
เทอร์โบอยู่ไหนเทอร์โบ
เป็นคน เป็นคนปั้นถนนนี้เลย
เข้าบ้านแล้ว ส่งตัวแล้ว เออ ไปเปล่า โอเคข้างหน้าออกเลยครับข้างหน้าเคลียร์เลยครับเดี๋ยวใครโดดขึ้นรถไม่ทันนะครับ Thank you very much. Thank you. Thank you.
สาวจังเลยอ่ะอุ้ยตายทักได้เลยค่ะ หลานเราจะสาวอย่างนี้เลยไหมอ่ะอุ้ยสาวแล้วเหรอ
สาว ตัวสูงแน่
นะทำใจไม่ได้เลย ให้มินิไหม
เออได้
ให้คล้ายก่อน
ได้
หรือว่าให้มันคล้ายกันก่อน
อุ้ยไม่ต้องคล้ายกัน
หลอกให้ช้อปปิ้งอ่ะ สนุกอ่ะสนุกแต่ว่าให้ไปอ่ะคืออะไรอ่ะ รับอันนี้รับค่ะของใหญ่รับอันนี้รับสองตัว แล้วก็เอาตัวนี้ ตัวเมื่อกี้สีสีอยู่ไหน มันยาวแล้ว ยาว ยาวทำไม เฮ้ยตัวนี้มันอาจจะได้ อาจจะยาวยาวแต่ว่า ใหญ่ อันนี้น่าจะ4-5 ขวบ เอานี้ค่ะ ตัวนี้เล็กกว่า
ท่านก็จะเดินทางไปพบกับ พี่น้องที่ สะพานสารสินอีกนะครับนะฮะก็ นะฮะ ครับวันนี้นะครับเรา ดีใจมากครับที่ได้รับต้อนรับครับท่าน ผู้นำครอบครัวและคณะนะครับนะภูเก็ตของเรานะครับได้กำลังใจจากท่านนะ สมัยนี้ยังไงก็นะต้องแลนด์สไลด์3 เขตนะครับ
เดี๋ยวคุณอุ๊งอิ๊งคุณตอนนี้ค่ะคนเลยค่ะเดี๋ยวคุณไปค่ะ
ข้างบนเลยนะครับเพื่อที่จะ ต้อนรับนะครับท่าน ผู้นำครอบครัวมาด้านนี้นะครับเชิญนั่งข้างบนนะครับ เชิญ ที่นั่งอยู่ด้านล่างครับเชิญข้างบนเลยครับเชิญข้างบนเลยฮะที่นั่งด้านล่างเชิญข้างบนทั้งหมดเลยครับ ที่นั่งอยู่ด้านล่างครับเชิญข้างบนทั้งหมดเลยครับเชิญเชิญเชิญนะ ครับก็ การแสดงความยินดี นะครับชาวพี่น้องจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับนะที่ ได้ รับ นะ การต้อนรับนะครับงานนี้นะครับ เราก็ได้ มีโอกาสต้อนรับนะครับทางคณะนะครับนำโดยท่าน นะ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับแล้วก็พี่ต้นแล้วก็ทางท่านคุณหมอชลน่านท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านประเสริฐพัทรวงศ์ทองมาต่อมาด้วยนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับและเป็นโอกาสของพี่น้องนะครับ ประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับที่จะได้
วางเลยนะฮะ
ห้ามวางบนดาบนะ ห้าม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ผู้สมัครก่อนขอเฉพาะผู้สมัครก่อน
ขออีกนิดได้ไหมครับ
ขออนุญาตกล้องนี้ครับ กล้องนี้ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ครับรอไม่ได้เลยครับรอ